เขาอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาเข้าใจคุณในสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจจะต้องอยู่กับครอบครัว เพราะนั่นคือหน้าที่ที่คุณต้องดูแลรับผิดชอบ แต่ให้รู้ไว้เลยนะ ยังไงซะแล้วคุณก็คือผู้หญิงที่เขาตามหา ผู้หญิงที่เขาใฝ่ฝัน อยากจะได้มาครอบครองเป็นภรรยา ตอนนี้ถึงแม้ ตัวคุณจะดูเป็นอิสระ ยังไม่ได้มีความผูกพันใดๆ ทางด้านความสัมพันธ์และความรู้สึก สักเท่าไหร่แต่คุณรู้ไว้เลยนะ ไม่ว่าจะยังไง เราก็เข้าใจคุณเสมอ ถึงแม้อาจจะมีเรื่องของการขัดแย้ง เรื่องของการทะเลาะกันบ้าง ขอขยายไพ่นะคะถึงแม้ในตอนนี้จะมีอุปสรรค ไม่ได้คุย ไม่ได้พูด ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเหมือนเดิม แต่ให้รู้ไว้เลยว่า ช่วงเวลาที่เราคร่ำเครียด หรือกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ เรานึกถึงเธอเสมอ คิดถึงเธอ เราดูรูปเธออยู่ตลอดเลยนะ เราอยากให้เธอรู้ว่า ไม่มีวันใดเลยที่เราจะไม่คิดถึง ขอให้เธอมีความสุขในวันสงกรานต์นะ